รถชนราวตากผ้า
เกิดความเสียหาย
เคลมได้ป่ะ
งานเปิดตัวสินค้า Teen Fashion Week ของเรา จะต้องเลิศ
ใช่เลยครับคุณบี งานนี้เรียกได้ว่ายังไม่มีใครทำมาก่อนเลยนะครับ
หรือเรียกได้ว่าไม่มีใครเขาทำกันนั่นแหละ
แต่บอกได้เลยนะคะว่างานนี้ลูกค้าจะต้องชอบมากแน่ๆ เพราะว่าเสื้อผ้าทั้งหมดของเราดูแลโดย fashionista อย่างเราสองคน จิ๊บ ทำไมวันนี้เธอแต่งตัวได้เบาแล้วก็โทรมขนาดนี้
หรือว่าเป็นแฟชั่นใหม่
เรื่องมันก็มีอยู่ว่าเมื่อเช้านี้ก่อนมาทำงานใช่ไหมฉันตื่นขึ้นมาขยับรถ ฉันเข้าเกียร์ถอยหลัง โดยไม่ทันได้สังเกตเลยอะว่ามีราวตากผ้าอยู่ ทันใดนั้นนะท้ายรถของฉันเนี่ยก็ชนเข้ากับราวตากผ้าอย่างจังๆเลยแล้วก็ยังไม่พอนะ ราวตากผ้าฉันเนี่ยก็ยังกระเด็นไปโดนกับรถของข้างๆบ้านอีกอะดิ โอ้ย
เราข้างบ้านว่าอะไรไหมครับ
พอฉันเรียกประกันมานะเขาก็เคลียร์กันได้ พอฉันมีประกันภัยภาคสมัครใจประเภทที่1คุ้มครองและก็ดูแลทรัพย์สินภายนอกที่ได้รับความเสียหายจากการถอยรถของฉันอยู่ แต่ว่าป้าแกก็แอบกระซิบมานะ ว่าขอชุดคอลเลคชันใหม่ของฉันทั้งหมดอะไม่งั้นนะเรื่องไม่จบแน่ แต่ด้วยความที่ฉันเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีและไม่เกรงกลัวต่ออำนาจของมนุษย์ป้า
นี่สินะครับที่สมกับเป็นเพื่อนของผม
เลยไม่ให้ชุดเขาไปใช่ไหมครับ
ไปหมดทั้งคอลเลคชันเลยจ้า
โอ้เอ้ยอุตส่าห์ตั้งใจชื่นชม
สรุป หากเราชนราวตากผ้าไปทำให้รถคนอื่นเสียหาย เคลมได้นะครับ เหตุการณ์แบบนี้ถือเป็นความประมาทของผู้เอาประกัน ไม่ว่าราวตากผ้านั้นจะทำให้รถของคนอื่น หรือของผู้เอาประกันเองเสียหาย ก็สามารถเคลมได้ทั้งสองกรณี แต่ทั้งนี้ต้องเป็นประกันชั้นหนึ่งเท่านั้นนะครับ